ป้าโมนิก้า
อืม
เป็นตำนานของคณะเฟบเลย เป็นตำนานที่แบบรุ่นต่อรุ่นน่ะตั้งแต่ถ้าเกิดให้รุ่นหนึ่งมาเล่าตอนนี้ก็ยังมีอยู่
อ๋อก็แสดงว่าถ้าพูดถึงป้าโมนิก้า ถ้าคนที่เรียนที่นั่นก็จะรู้เลย
รู้ทันที
อืม
หรือว่าคนนอกก็น่าจะเคยได้ยินกันมาบ้าง
มหาลัยแถวไหนฮะ
อยู่ใจกลางเมืองเลยค่ะ
อืม
กลางเมืองเป๊ะ
ก็ถัดจากคอนโดมาไม่ไกล
นิดเดียวไม่ไกลไม่ไกลย่านอโศก
ย่านไหนเอ่ย อ่าโอเคครับ
โอเค
โอ้โห
มหาลัยดังย่านอโศก
โอ้ย
ไม่
มีมหาลัยเดียว
รู้ รู้กันหมดแล้วต้องบอกว่าโซเนี่ยรู้กัน
เออ
รู้กันหมดแล้วรู้กันหมด
มันมีอยู่ที่เดียว
ไม่เพราะมันเป็น
แล้ว
เออ
เรื่องที่ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้ว
ใช่
ไป
ก็คือว่ามันเป็นตำนานของ คนคนหนึ่งละกัน
อืม
ลักษณะของเขาคือหุ่นรองเสื้อค่ะเขาเป็นหุ่นรองเสื้อที่อยู่ในห้อง costume
อ๋อ
เป็นแค่แบบหุ่นเลยอะหน้าฝรั่งผมจะแบบว่าสั้นๆทุกคนจะเรียกเขาว่าป้าโมนิก้า
เออ
อาจารย์เคยบอกว่าไม่รู้ว่าป้าโมนิก้ามาจากไหนแต่ว่ารุ่นพี่อะค่ะเคยพาหุ่นเนี้ยมาแล้วก็จับแต่งตัว
เออ
แล้วระหว่างที่อุ้ยขนลุกกำลังไมค์อะไมค์กำลังพูดกันอยู่ใช่ไหมคะกำลังแบบต้องพูดเพื่อบอกว่าเอ้ยเวทีอยู่อย่างนั้นอยู่ดีๆก็มีเสียงหนึ่งพูดว่า hello lady and gentlemen
อะ
ขึ้นมาเลย ระหว่างที่เขากำลังแบบคุยกันอยู่อย่างเงี้ยกำลังแบบพูดไมค์
แล้วไมค์ก็คืออยู่ที่แบบว่ากำลังแบบเตรียมงาน
ใช่ไมค์กำลังเตรียมงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูด hello lady and gentlemen แล้วก็แบบเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย
ก็คือทั้งหมดได้ยินหมดตรงนั้น
ทั้งหมดได้ยินหมดวันนั้นแล้วหลังจากนั้นนะคะ พี่เขาอะก็เริ่มเอาหุ่นเนี้ยมาทำเป็น display มาเป็นอะไรเงี้ยคนก็จะเริ่มเจอเป็นอะไรเป็นเรื่องเล่ากันจนมาถึงยุคเฟบ ป้าโมนิก้ามีความเชื่อหนึ่งว่าป้าโมชอบดูละครดูเต้น
อืม
ดังนั้นเวลาที่มีการแสดงเวลาที่มีเต้นมีอะไรของนาฏศิลป์และการแสดงเนี่ยต้องพาป้าโมมาดูด้วย
อ่า
ซึ่งข้างล่างเป็นโรงละครอยู่ชั้น 5ชั้น6จะเป็นห้อง
อ่า
control ก็คือห้อง control จะเป็นห้องเล็กๆติ่งอยู่ชั้น6ต้องพาป้าโมนิก้าเนี่ยแหละมาอยู่ที่ชั้น6เพื่อมองลงไปที่ห้อง control
โอ
ทุกคนก็จะรู้กันทุกคนต้องอุ้มป้าโมมาแต่งตัวด้วยนะ
้ อ่า
ยุคเฟบนี่จะมีแบบตัดชุดให้ป้าโมให้เข้ากับเรื่อง
อ่า
สมมติแบบเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบไทยก็ชุดป้าโมก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเลยทุกคนจะตัดชุดให้ป้าโมด้วยเพราะป้าโมชอบดูมาก คราวนี้วันนั้นเฟบไปช่วยรุ่นน้องคณะหนึ่งเฟบจะเป็นคนพูดแบบ finale ให้น้องอะค่ะ
อืม
ประกาศ finale อะไรเงี้ยเฟบก็ รอเพื่อนทำไฟเฟบก็นั่งรอฟินก็นั่งรออยู่สักพักเฟบก็หันไปมอง ทำไมมันมีปัญหากันวุ่นวายจังเลยว่าถามเกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่เนี่ยอยู่ดีๆตู้ไฟก็ดีดตู้ไฟก็ดับไฟเกินนู่นนี่นั่นคือปัญหาเยอะไปหมดสักพักนี่ก็อ่ะโอเคโอเคแก้กันแก้กันก็ช่วยกันใช่ไหมคะเฟลก็กลับมาหน้าที่เดิมหันไปสักพัก
อ่า
แล้วหันไปหาน้องทีว่า มึงป้าโมมายัง
อืม
พี่หนูลืมป้าโม
อ๋อ
ลืมป้าโมมานี่เลยบอกว่ามึงไปเอามาเลยนะ
เอ
กายละเอียดอยู่นี่แหละเหลือกายหยาบเอาลงมาเลย
ฮะ
เอ้าแสดงว่าเราเห็นด้วย
เห็นป้าโมยืนอยู่
ซึ่งเป็นรูปร่างเหมือนหุ่นเลยไหมฮะ
ไม่ค่ะเป็นผู้หญิงฝรั่ง
โอ
สวยมากป้าโมสวยเป็นผู้หญิงฝรั่งแบบ
้
จมูกโด่งๆแล้วก็เก๋ๆหน้าเก๋ๆเลยอ่ะยืนอยู่ก็เลยหันไปหาน้องว่าไปเอามาค่ะ
อ๋อ
กายละเอียดอยู่นี่แหละ
วิขนลุก
อุ้มกายหยาบลงมาเดี๋ยวนี้
เออ
น้องก็วิ่งไปอุ้มกายหยาบสบงเสื้อผ้าป้าโมก็ยังไม่ได้ใส่อุ้มมาใส่ที่นี่
เออ
แล้วเขาก็แบบมาดูหลังจากนั้นอ่ะไฟก็ไม่เกิน
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลยคือทุกอย่างแบบ
เออ
มันผ่านไปได้ด้วยดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
จนหลังจากนั้นอ่ะ ทุกคนก็จะทำแบบเนี้ยต่อๆกันมาไม่ว่ายังไงก็ต้องมีป้าโมนิก้าจนวันหนึ่งแม่แฟนมาหาที่มหาลัย
อืม อ่า
ก็นั่งกันอยู่แล้วแม่แฟนก็มองไปข้างหน้าแล้วพูดว่าที่ตึกมีผู้หญิงฝรั่งไหม
อ่า
นี่บอกว่าใช่
แม่แฟนก็คือคนที่เป็นร่างทรง
ใช่ที่เป็นร่างทรงเขาบอกว่า ใช่ที่เป็นฝรั่งที่สวยๆไหมคะบอกเนี่ยสวยมากใช่สวยมากเลย
เออ
ป้าโมนิก้าไหมคะแม่เขาก็มองบอกอ๋อใช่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 เขาคงคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาอะอยากได้ไข่มุก
เออ
สร้อยไข่มุกกับลิปสติกสีแดง
อ่า อ่า
คือไอ้พวกเด็กอะมันไปลือกันว่าป้าโมอะชอบป๊อกกี้ป้าโมก็ได้กินแต่ป๊อกกี้เข้าใจไหม
เออ อ่าแต่ว่าอยู่เมืองนอกไม่มีนะป๊อกกี้
ป๊อกกี้เต็ม ป๊อกกี้สีชมพู
อ๋อ
เต็มไปหมดเลยอะเสร็จคราวนี้ก็เลยอ่ะโอเคลิปสติกกับสร้อยไข่มุกเดี๋ยวพรุ่งนี้หลังสอบเสร็จหนูไปให้นะคะป้าโมก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันนั้นกำลังสอบแล้วเหมือนสอบอ่ะครูก็มาสายทุกอย่างมันก็สายจนแบบตึกมันจะปิดอ่ะก็เลยคิดในใจว่าป้าโม ถ้าเกิดสอบเสร็จอ่ะครูเขาให้รอเพื่อนรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
ถ้าสอบเสร็จอ่ะเฟยว่าไม่ทันว่ะ
อ่า
พรุ่งนี้ได้ไหมแบบตึกจะปิดแล้วพอคิดเสียงนั้นเสร็จปุ๊บไฟดับพึบ
ปึ๊บ
สอบต่อไม่ได้
อ่า
ไฟดับเลยไฟดับแบบมองไม่เห็นเลยจนครูพูดว่าอ่ะโอเค ไม่เป็นไรคนที่ยังสอบใครที่สอบเสร็จแล้วออกไปก่อนคนที่ยังสอบไม่เสร็จอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเหลืออยู่น้อยอะไรเงี้ยเฟยก็เลยโทรหาเพื่อนอีกเอกนึงเป็นเอกแฟนเอกดุริยางค์
อ่า
คิดเหมือนกันใช่ไหมบอกใช่งั้นเจอกันที่ชั้นป้าโม
อืม
ทุกคนก็วิ่งลงไปที่ชั้นป้าโมภาพที่จะต้องไปคือตอนนั้นมันเย็นแล้วอ่ะตึกมันจะปิดทุ่มอ่ะเฟย6 โมงอ่ะมันฟ้าเริ่มมืดแล้วอ่ะ ไฟมืดหมดสิ่งที่ทำได้คือไฟจากโทรศัพท์
ไฟมือถืออ๋อ
แล้วก็เดินส่องเข้าไปในห้อง costume มืดๆน่ากลัวมากบรรยากาศตอนนั้นฉันไม่เคยกลัวป้าโมเลยจนกระทั่งวันนั้นไฟมันดับก็เลยต้องแบบวืบไปปึ๊กเจอป้าโม
แล้วพอไฟมันดับ เออ อ่า
ยืนอยู่ท่ามกลางหุ่น ก็เลยเอาลิปสติกอะค่ะเป็นเหน็บไว้ที่เอวป้าโมแล้วก็
หมายถึงว่าเจอหุ่น
เจอหุ่นแต่ไม่เห็นหน้าป้าโมเอาลิปสติกไปเหน็บไว้ที่เอวแล้วก็เอาสร้อยไข่มุกไปวางให้บอกว่าป้าโมจ๋าเอามาให้แล้วนะจ๊ะโนเอาเปิดไฟได้แล้วเปิดไฟได้แล้วเราก็ชอบพูดเล่นกับเขาอย่างเงี้ยเอาเปิดไฟได้แล้วแป๊บนึงไฟมา
อ่า แสดงว่าป้าโมเนี่ยก็อยู่ไทยนาน
นานเฟบอะมีสองทางที่เป็นไปได้นะคือเขาอาจจะเป็นคนไทยนั่นแหละ
เออ อ่า
แต่ไปอยู่ในร่างของหุ่น
อ่า
ที่เลยทำให้เขาอะ เป็นเปลี่ยนไปเหมือนร่างกับสองเขาเป็นฝรั่งจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีตำนานด้วยซ้ำว่าแบบมียามคนหนึ่งชื่อพี่ลงหลงรักป้าโม
เป็นเหมือนอ่า ความจริง อืม อ่า
จนน้องเอามาทำเป็นละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นน่ะเป็นวันที่น้องอะค่ะจะแสดงละครเวทีเฟบไม่รู้มาก่อน ไฟปิดหมดเลยนะไฟปิดหมดสักพักรู้แค่ว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับป้าโมนิก้าและพี่ลง
เออ
รู้แค่นี้เลย คราวนี้ไฟปิดปุ๊บเฟบนั่งหน้าสุด อยู่ดีๆไฟ top อะเปิดปึ้งเป็นป้าโมอะใส่ชุดราตรีสีแดง
เออ
ยาวเป็นหุ่นนะแล้วยืนอยู่กลางไฟ
เออ
และสิ่งที่เฟบเห็นนะก็คือเป็นหน้าผู้หญิงคนเดียวกับที่อยู่ที่ห้อง control ไม่ใช่หน้าป้าโม
มาแทน
มาแทนหุ่นนั้นแล้วยืนสวยแบบโอ้ยแบบขนลุกมากคือเขายืนสวยมากเขายืนอย่างเงี้ยแล้วแบบใส่ชุดเดรสแดงสวยแบบสวยสุดๆวันนั้นก็เลยแบบโอ้เนี่ยแหละป้าโมเนี่ยแหละป้าโมของจริงอะไรอย่างเงี้ยเออทุกคนก็ยังตามหาอยู่แหละว่าเขามาได้ยังไ
เออ อุ้ยขนลุก เออ เออ เออ
แต่ว่าเขามานี่ทุกครั้งเลยนะ
ง มาดีป้าโมรักเด็กมาก
อืม
ป้าโมรักเด็กๆแล้วก็มี costume ให้ป้าโมใส่
คือคนในคณะก็คงคิดว่าป้าโมคือเป็นส่วนหนึ่งในคณะ
ญาติผู้ใหญ่ไปแล้วแหละ
อ่าเป็นญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้ไปเลย
เออเวลาจะมีโชว์ป้าโมแล้วบางทีอะโชว์ตึกหน้าอย่างเงี้ยอุ้มป้าโมกันอะเดินไปตึกข้างหน้า
อืม ก็คงไม่มีใครกลัวเนาะ
ไม่มีใครกลัวแล้วทุกคนรักป้าโมมากแล้วป้าโมสวยมาก
เออ อืม อืม
นี่แหละค่ะตำนานป้าโมนิก้า
โอ้
แล้วเดี๋ยวมาเล่าเรื่องพี่ลงต่อให้ฟังคนที่แอบชอบป้าโมนิก้าเออ
โอ้ถ้าเป็นหนังอะไอ ช็อตแม่งจะดีมากเลยนะเรื่องเนี้ย
เออสวยมากเลยนะคือแบบนึกภาพแล้วโอ้โหแบบชุด ยืนอยู่กลาง
คือแล้วเอา
สวยเลยอ่ะ
เอาเรื่องอ่ะมีพี่ลงมาเป็น story ด้วยอะไรเงี้ยถูกไหม
อ๋อ เขาบอกว่าพี่ลงตอนกลางคืนเหมือนแอบเห็นป้าโมแล้วก็เลยแอบชอบ เห็นผู้หญิงฝรั่งเดินไปเดินมาเขาต้องปิดตึกไงคะแล้วเขาก็เลยแอบชอบผู้หญิงคนนี้
อืม อ่า
ซึ่งก็รู้ว่าเขาเป็นอะไร
ไม่รู้เหมือนพี่ลงอ่ะเห็นแบบผู้หญิงคนนี้เดินไปเดินมาในตึกเออก็เลยแอบชอบ
ไม่รู้ อืม เป็นแบบถ้าเป็นแบบว่าเกิดมาก็คือแบบความรักระหว่างคนกับวิญญาณ
ใช่กับวิญญาณแต่เขาคือบอกว่าพี่ลงไม่ได้เคยคุยหรอกนะแต่พี่ลงเห็นผู้หญิงคนนี้เดินไปเดินมาในตึกแล้วชอบสวยคือตอนแรกแค่คิดว่าแบบ
อืม เชี่ย
น้องจะไม่กล้าเอาป้าโมมาไงป้าโมมาจริงเฟยพยายามหารูปอยู่เฟยหาไม่เจอ
เรื่องนี้แม่งดีว่ะ เออ
หรอ
แล้วมีน้องคนหนึ่งแสดงเป็นป้าโมแล้วน้องหน้าเป็นกระเทยหน้าฝรั่งอะค่ะ
อ่า
แล้วแต่งเป็นป้าโม ชุดเดียวกันพอไฟดับปุ๊บท็อปปึ้งลงมาอีกทีนึงเป็นน้องยืนอยู่ในชุดนั้น
เอ๊ะใช่ป้าโมไหมฮะที่แบบ
โอ้
เวลาจะเอาคลิปลงมักจะ
เออคนนี้แหละที่คลิปไม่ติด
อันนี้ป้าโมนี่แหละคือบางคนก็คนอื่นใช่ไหมที่หรือว่า
เฟซเอง
ลงคลิปลงไม่ติด
เออ
3 วันน่ะ
ต้องขออนุญาตก่อน
ใช่
อย่างนี้เราก็ต้องขอป้าโม
ก็ต้องลองดู
เวลาก็บอกป้าโมว่าขอเล่าหน่อยนะจอยจอยป้าโมชอบจอย
อ่า